สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู Mini Desktop Workstation จากทาง HP ที่บอกว่า Mini จะ Mini แค่ไหนมาดูกันครับ และนี่ก็คือ HP Z ทู Mini จี วัน เอ ที่มีขนาดเล็กเล็กมากประมาณฝ่ามือเดียว ด้านหน้าจะมาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม power แล้วก็สัญลักษณ์ Next Gen เอ ไอ นะครับ ตัวปุ่มกับโลโก้จะล้อไปกับตะแกรงด้านหน้าเลยทำให้แบบพรีเมียมมากกว่าเดิม ส่วนโลโก้ด้านล่างนะครับจะสามารถปรับได้เป็นแนวตั้งหรือนอน เพราะว่าตัวเครื่องสามารถใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน และด้านข้างนะครับจะมาพร้อมกับพอร์ต สาม อย่างก็คือ ยู เอส บี Type A แล้วก็ ยู เอส บี Type C ที่สามารถต่อออกจอได้ รวมถึงสามารถต่อออกหูฟังได้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนี่จะมีพอร์ต แลน นะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า จำนวน หนึ่ง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี Type A สี่ ช่อง ตัวนี้จะเป็น Thunderbolt นะครับ สอง ช่อง แล้วก็ Mini Display Port จำนวน สอง ช่องด้วยกัน ช่องนี้ก็คือ เอ ซี Power อ่ะทีนี้มาดูภายในเครื่องนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ แกะเครื่องโดยปลดสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์มาด้านหลัง ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ มีมาให้ สอง ตัว มาพร้อมกับ heatsink ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีการ์ดจอนะครับทำงานโดยไร้การ์ดจอแยก เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ Max Plus สามเก้าห้า นั่นเองครับ ตัว จี พี ยู on board เนี่ยจะแรงมากอยู่แล้ว ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สินค้าตัวนี้สามารถเข้ามาดูรายละเอียดสินค้าและราคาได้ที่ add in dot co dot th ได้เลยครับ